สี่ประโยคที่ทำให้คนเราไม่มีวันตกต่ำข้อหนึ่ง อะไรก็ตามอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไป ข้อสอง ให้เรียนรู้ความร่ำรวยอย่างเงียบๆอย่าโอ้อวดจนเกินไป ข้อสามอย่าไร้เดียงสามากนัก เพราะน้อยคนจะมีความเมตตาถึงขนาดอยากให้คุณได้ดีเกินกว่าพวกเขา ข้อสี่เป็นข้อที่สำคัญที่สุด และคุณจะต้องเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะพอสมควรถึงจะฟังเข้าใจคนที่คุณคิดว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดนั้นไม่อยากให้คุณได้ดีเกินกว่าพวกเขา เชื่อไหมวิดีโอของดิฉันทำดีขนาดนี้มีคนกดไลค์กดแชร์เยอะขนาดนี้แต่ไม่มีเพื่อนของดิฉันสักคนไม่เชื่อคุณลองโพสต์ดูสิแล้วก็มาดูว่าเพื่อนของคนจะกดไลค์กดแชร์ให้คุณไหม เห็นด้วยกับสิ่งที่ดิฉันพูดไหมคะ